กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้
สวัสดีทุกคนนะคะ
อยู่กับวิชา Mathematics 101
เอ สอนโดยอาจารย์ก้อยก้อย
เย้
and everybody I'm suck at math
เออ
thank you
Thank you เรามาดูกันนะฮะว่า ก่อยๆจะเล่นไปได้นานขนาดไหน เนาะ
<laughs> Let's go
โอเค
เล่นไงอ่ะ กดหนึ่งลาก
กดหนึ่งก็ลากครับ ลากเลขหนึ่งขึ้นไป
ตรงนี้เหรอ
ไปแล้ว
แล้วก็ลากไป อ๋อขยายได้ค่ะทุกคน อ่ะ
ลากเข้าไปเท่ากับ
เท่ากับ แล้วไงต่อ อะไรอ่ะ ลากอีก
แล้วก็ลากใส่
เท่ากับ
มันจะค่อยๆผลิตหนึ่งมาเรื่อยๆเห็นปะ
ผลิตหนึ่ง
ผลิตหนึ่งมาเรื่อยๆ
พี่มันคือโรงงานอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มันคือสาธิตแฟคทอรี่เหรอ
ใช่ไหมอย่าเพิ่ง
เกินแล้ว
เต็มแล้วกดอัพกดอัพ
อัพ เป็นสอง
เออ
so what
สร้างไปเรื่อยๆแฟน
นี่มีบวก
เออ
บวก
ไม่ได้แฟนเพราะว่าแฟนต้องสร้างตรงที่มัน ไม่ติดกับ
บวก หนึ่ง บวก
ไม่แฟนไม่ต้องต่อกันก็ได้ป่ะเอาหนึ่งไปประกบกันหนึ่งเลยได้ป่ะ
เนี่ยเหรอ
อันนั้นอันใหม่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  ไม่อันนั้นแฟนสร้างสายไปแล้ว กด delete ได้ไหม delete ได้ไหม
delete ได้ไงวะ
มันมีรูปถังขยะอยู่อะแฟนเห็นป่ะซ้ายล่าง เออ เออ
แล้วไงต่อคะ ต้องวางห้ามชนด้วย1บวก1นี่นะคะ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ทุกคน สอง
มันไม่ต่อกันนะแฟน มันเป็นสีแดงมันไม่ต่อกัน
นี่ไง นี่ไง
เออต่อกันก่อน
ประมาณนี้ไหม อันนี้ loading อยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่ปึ๊บปึ๊บเป็นสอง
ไม่ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
แต้มตรงนี้มันไม่ขึ้นอะ แล้ว copy ยังไง shift no
Ctrl C Ctrl V ป่ะ
อ๋อ control C control V นี่เหรอ <laughs> ขอหนึ่งมาอ่ะหนึ่งค่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะลากหนึ่งไป แล้วก็ลากหนึ่งไปเท่ากับก่อนอ่ะฮะอ่ะฮะ เสร็จแล้วก็อ๋อนี่ไงต้องลากหนึ่งรวมกันไปก่อนนะคะ หนึ่ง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 เธอนั่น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 นี่ ลากหนึ่งมาบวก
ลากแล้วก็ลากหนึ่งมาบวกด้วย
ลากหนึ่งมาบวกด้วย
แล้วแฟนก็ลากอันนั้นใส่ไปเท่ากับด้วย
บวกไปใส่เท่ากับ
เออ
อ๋อแฟนมันต้องวางเป็นบรรทัด มันเหมือนแบบคิดเลขแบบสมัยประถมอะ
อ่า
1บวก1เท่ากับ2แล้วมันก็จะได้สองหลายๆอันแล้วมันก็จะใส่ลงไป
อ่า
ชีบะ
อ๋อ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 นึกออกแล้วนึกออกแล้วโอเคโอเคโอเค
เออ1 บวก1เท่ากับ2ค่ะทุกคน
นี่นี่เองโอเค
เออแล้วไงต่อ รอเต็มเหรอ
รอเต็มก็ได้หรือแฟนจะก๊อปปี้เพิ่มก็ได้ เออ เออ
แต่เต็มแล้วเต็มแล้ว เออ นี่เร็วขึ้นเยอะเลย เหมือนสายพานผสมกับตัวเลข
อัพเลยน่ารักเป็นสาม
เป็น3 แล้วค่ะทุกคน
ทีนี้มันจะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันได้แค่สอง
ก็บวกอีกแล้วก็บวกอีกแถวหนึ่งไง
ใช่ใช่
อันนี้เลื่อนลงมาก่อนเจ๊ อ่ะทำไมเราไม่ก๊อปอันเนี้ย นี่
เออ
copy paste
เออแล้วแฟนก็ลากหนึ่งไปใส่บวกไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วป่ะบวกหนึ่งได้ป่ะ
เสร็จแล้วก็บวก เหรอ
เออ
อ่ะลบ แล้วอันหนึ่งไม่ได้บวก ไม่ได้แฟน มันต้องแบบบวกหนึ่งบวกหนึ่งอีกทีปะ
เหรอ
โป๊ะ
แล้วแฟนก็ต้องลากบวกไปใส่บวกถูกป่ะ
โป๊ะ
เนี่ย
ถือว่าถูกต้อง
<laughs>
Copy paste ทุกคนงงปะ <laughs>
ไม่น่างงนะ
เออ
เออใส่
นี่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 
ใส่ก๊อปอีกอันหนึ่งนี้
เออ ให้มันเร็วขึ้น
เออ
นี่ไปอยู่ใกล้ๆเลย โอ้มันมีแบบอัตราลบกับอัตราบวกด้วยนะ ถ้าเราใส่แรงบวก มากกว่าแรงลบ มันถึงจะสู้กันได้อะทุกคน
มันมีแรงลบจากอันไหนวะ
เนี่ย มันเป็นโจทย์ ลบ 1.2 แต่อัตราบวกเราต้องมากกว่า
อ๋อ
ไม่งั้นเราไม่ผ่าน
อ๋อ ต่อไปเป็น
เบอร์5ค่ะ
ต้องเป็น3 บวก 2ไหมหรือว่า
มันมีวิธีอื่น มันไม่มีเลขอื่นให้ใช้แล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้ใช้เลขเดียว เขาบอกงั้นแฟนอะ
เนี่ยเขาใช้5บรรทัดเลยแฟน
เออ อุ้ยเลทน้อยมากเลยไอ้นี่มากเลยแฟน
สักครู่นะ อันนี้ต้องลบก่อนใช่ไหม แล้วก็ใส่บวกใหม่ อ้าว วางไม่ได้
มันมีท่ออะไรขึ้นมาไม่รู้ว่าแฟนเออ
แล้วก็บวก บวก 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 บวก
เออ
อันนี้ลากลงมา
แฟนบวก0.1เองอะ เลทอะ
0.5 ด้วยซ้ำ
0.6แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใจเย็นดิ ใจเย็นดิพ่อ
โอเคโอเค
อ่ะ copy and paste สื่อ วางตรงนี้ แล้วก็บวก
ไม่ได้ติดสายแฟน
ก็อยากใส่ให้กูไม่ได้เหรอ
ลบสายทิ้งดิ
<laughs> นี่ไง ได้แล้ว นี่นะ โยนบวก โยนบวก ลาก
อันนี้ของแฟนเพลงแฟนเองป่ะ
เพลงเกมค่ะ
เออดีจังเลยอะ
บวก แล้วก็ลาก ลาก ลาก แล้วก็นี้ ลากไปนู่น
เออ
งา นี่ค่ะ อัตราลบอยู่ที่ 1.8 ตอนนี้เราทำได้ 1.5 เองเหรอ
เอาแล้ว มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะ
เออได้แล้ว ได้แล้ว บวก2 บวก2
โอเคโอเค
โอ้ แต่ขึ้นช้าว่ะ
อ่า
อ๋อ มันต้อง adjust ให้มันอยู่ในพื้นที่ด้วยแฟน
อ่า สู้ๆเขาแฟน
no เลื่อนแล้วถ้ามันชนกันเครื่องมือหาย <laughs> ต้องเลื่อนใหม่ you fucking you
<laughs>
Can help me
อยากให้ช่วยอะไรครับ
แบบนี้ได้ไหมแล้วก็ลากอย่างนี้ ไม่ถึง
ไม่ถึง
Hello man เนียนอยู่เนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อสองต่อสองต่อ
เป็นสายพ่วงเป็นสายพ่วง
ใส่พวกโอเคใส่พวกใส่พวก
ได้ไหมเนี่ยทำไมมันดูแบบ ก็ดูได้อยู่ขอก๊อปนี่ก่อนแล้วกันนะ เพิ่มอัตรา
เออ
เพิ่มอัตรา
อยากเห็นเลขต่อไปจังเลยครับ
สักครู่นะคะ
เออ
นี่
คุณแฟนเห็นไหมมีแถวต่อไปด้วยเห็นป่ะ
เนี่ยเหรออะไรเหรอ
ไม่แฟนเริ่มไปทางขวาดิ
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ตายแล้วนี่ขนาด demo นะคะ เกมอะไรวะ
สนุกเหรอ
<laughs> เล่นเกมอะไรเนี่ยอันนี้คือทำอะไรได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้
มีเครื่องมืออะไรไหมเนี่ยมีแบบเปลี่ยนสีอะไรด้วยเหรอ ดูดสี อ๋อดูดตัวเลขแฟนถ้าอยากจะใช้ตัวเลขนั้นๆ
อ๋อไอ้แฟนเปลี่ยนนี่นะ
เนี่ยใกล้ละใกล้ละ
เออ
มาฮะ ว้าวเอ๊ะ
ก็มีทั้งห้าทั้งแปดแฟน
และเนี่ยคูณ
อ่า แปดน่าจะเป็นสอง สอง สี่คูณสองไหม
โอเคขออนุญาตล้างกระดานใหม่
ต้องมีห้านะแฟน
หนึ่ง โอเคตอนนี้เราได้เลข5แล้วนะคะแต่อัตราเร่งค่อนข้างน้อย แสดงว่าต้องมีมากกว่า1ขออนุญาตก๊อปวาง
อืม
อัตราเร่งตอนนี้ ได้อยู่ไหม ประมาณ 1.5 เอง
ว่าไงคะ
ทำไมอัตราเร่งมันช้าจังเลยนี่เราจะเต็มกระดานอยู่แล้วอะแล้วเลข8เราทำไงเลยเราต้องได้5ก่อนเราถึงจะทำเลข8ได้ นี่ไงมาแล้วมาแล้วอ่ะเขีย นี่ทำไมเราใช้อัตราอันนี้น่าจะเร็วกว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร2คูณ2ค่ะทุกคนเป็น4
เอแล้วคูณสองอีกทีนึง เป็นแปดจบแล้วเนี่ย
ครบแล้วเหรอ
เออ ใครลองโยงดูดิ
ขออนุญาต ลากมา เอ้ามันรวมสายเดียวกันได้เหรอ นี่ไง8ไปแล้วอ๋อมันรวมสายเดียวกันได้แฟน
อืม เมื่อกี้เหมือนมันชน
ไม่ชนเข้าไปแล้ว
เห็นไหม
อ๋อด้วยอัตราที่
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าสองมันมาไม่เท่ากัน
เหมือนสแปมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่สองมาไม่เท่ากันปุ๊บมันเลยสองที่เข้าก่อนสองที่เข้าหลัง
อ๋อโอเค ถ้าเรา2จากแถวตอนนี้ได้อีกไหม
ได้
อันนี้ได้ปะหรือต้อง3แถว
เอาจริงไปถ้าเกิด น่าจะไม่ได้นี่แล้วว่ะ น่าจะเพิ่มได้ไม่เยอะแล้ว ไม่พอ
ไม่พอทำไง
อืม
-5ไหมอันนี้คือ5คือเสร็จแล้วถ้าเราลบ ไม่น่าได้มันน่าจะลด
หรือไม่ก็ทำอย่างนี้แฟน ให้สองเลยเหลือสี่แถวแต่ยาวไปถึงหนึ่งสุดทางเลย แต่ไปลบห้าห้าแผนออกอะ
นั่นน่ะสิ
ลบห้า <laughs>
ไม่เห็นหนุกเลย
ก็กำลังทรมานนะครับทุกคน
เกมอะไร
<laughs>
ทุกคนมีความสุขกับเกมแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ที่มีความสุขกับเกมแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
มีความสุขเห็นแฟนทรมาน <laughs>
อย่างงี้ ให้ไปเล่นเกมตระกูลซูยังดีกว่าอีก
เออ ยังดีกว่า
นี่แฟนสแปมสแปมสแปมแต่เลข 5มันไม่ผ่านนะ
เออ อืม เลขห้าแฟนลองเปลี่ยนเป็นแนวยาวแทนดีไหม
อ๋อแล้วก็สแปมสแปมสแปมไปเรื่อยแล้วไปสแปมไปลูกเอ้ย
เออ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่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  โอ้โหเฉียดมากเลยอะ
เออ หรือเราสามารถทำให้มันยาวกว่านี้ได้วะ โหอัตรามันทำไมเราไม่ทำ2 บวก 1นะ หมายถึงก็แบบทำให้มันเป็น6ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มั่นใจเลยว่ะแฟน
อ้าวกูผิด อ๋อที่จริงเส้นนี้เราไม่ได้ใช้ค่ะ เออเนี่ย คราวนี้เราก็จะวางอันนี้อีกเซตหนึ่งได้ อันนี้พอแน่นอน
เออเก่งมากนะโปะ
เออ เออนี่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 ได้แล้วแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
แฟนเหมือนแบบพ่อภูมิใจในตัวลูก
เออ
<laughs>
กูภูมิใจในตัวเธอ
เออ
เย
เออแต่กู้ไม่เล่นแล้ว <laughs> เป็ด
เย้อัพ อัพอัพดิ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 
แอบเป็นเลขอะไรต่อล่ะ16
เย้4 คูณ 4
ยังไม่ได้เลข4เลยต้องซื้อก่อนเนี่ย
ก็2 คูณ 2ไง
อ๋อนี่เราสามารถซื้อเลข3ได้ในราคา 70,000 แต่ไม่มีตังค์นะคะ
ถ้าแย่ๆว่ะ
<sighs> ไปค่ะจบคลิป แล้วกูก็จะกด
เข้าใจยังวะ
<laughs>